สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับพบกับ น้องคันนี้นะครับ Benz W207 E-Coupe นะครับปี 2012 คันนี้นะครับลูกค้าต้องการที่จะแปลงโฉม เป็นตัว 2015 Facelift ไปแล้วนะครับก็คือเปลี่ยนโฉมไปแล้ว คันนี้เป็นปี 2012 เปลี่ยนโฉมใหม่เป็น Facelift ปี 2015 บวกนะครับก็คันนี้เปลี่ยนหลายชิ้น เปลี่ยนทั้งกันชนหน้ากันชนหลังไฟหน้าไฟท้ายนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเราจะพามาดูกันว่าชิ้นเดิมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ของเดิมนะครับ อันนี้คือของเดิมทั้งหมดที่เราเปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าลูกค้าเป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็โคมไฟที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นงานตรงรุ่นเลยเป็น plug and play แล้วก็ไฟทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้เป็นไฟหน้าเดิมนะครับของ W207 E-Coupe เป็นแบบนี้ไฟท้ายนะครับกันชนหน้ากระจังหน้าเดิม นะครับแล้วก็กันชนท้ายเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราแปลงโฉมให้กับลูกค้าแล้วดีกว่านะครับ อันนี้คือชุดหน้าทั้งชุดนะครับ ประกอบไปด้วยไฟหน้าตัวใหม่นะครับ ที่เป็นตัวหลัง facelift แล้ว แล้วก็กระจังหน้าเป็น Diamond Grille นะครับ เป็น Black Diamond Grille ดาวดำนะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับ มาพร้อมกับชุดคิ้วโครเมียมแบบนี้เลย สวยมากนะครับ งานสวยมาก ให้ดู แผนกล้องในระยะไกลนิดนึงครับ ไฟหน้านะครับก็ทำงานได้ปกติเลยเป็นแบบ plug and play ตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่า W207 ถ้าเพื่อนๆได้ยินมาว่าไปเปลี่ยนไฟหน้าแล้วไฟหน้าจะมีปัญหา หรือไฟหน้าจะดับ หรือไฟหน้าจะไม่ทำงานนะครับ อันนี้เปลี่ยน plug and play ตรงรุ่นจบได้ที่เรา แน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูฟังก์ชันไฟหน้ากัน คันนี้ถ้าเป็นไฟหน้าออโต้เนี่ยเวลาเราเปิดไฟเนี่ยจะมีไฟหน้าดุกดิกนะครับเดี๋ยวเปิดไฟ test นะครับ ไฟหน้าตรงนี้จะดุกดิกนะครับ เปิดไฟครับ ไฟหน้าดุกดิกทำงานปกตินะครับ อันนี้คือมันจะดุกดิก step แรกเวลาเราเปิด ครับ อีกทีนะครับ อีกข้างนะครับ เปิดไฟครับ ก็ดุกดิกนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ไฟ daylight ทำงานปกติ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวก็ทำงานปกติ ทั้งระบบเป็น LED นะครับ ไฟต่ำครับ เปิดไฟต่ำครับอันนี้คือไฟต่ำนะครับทำงานได้ปกตินะฮะไฟสูงครับ ไฟสูงก็ทำงานได้ปกติเป็น LED projector นะครับ ไฟหน้าคุณภาพสูงนะครับ ตัวนี้เป็นงาน OEM และแต่ว่าเป็นงาน OEM ที่เกรดพรีเมียมมากมากๆแล้วเขาเป็นเกรดดีมาก แล้วก็ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ทำการดัดแปลงไฟหน้าเลย เดี๋ยวเราไปดู ที่มอนิเตอร์หน้ารถกันว่ามีไฟโชว์ headlight ไหมนะครับ พวกเราแต่งรถเชียงรายก็เป็นมืออาชีพทางด้านไฟหน้ารถยนต์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นงานแปลงโฉมพวกนี้เพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่า จะมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟหน้า โอเค ไปดูด้านหลังกัน คันนี้ด้านหลังนะครับ หลังจาก facelift ก็จะมีความสวยงาม มากขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เราเปลี่ยนไฟท้ายให้กับลูกค้า ไฟท้ายก็เป็น Full LED นะครับ แบบนี้เลยเป็นทรงใหม่นะครับกันชนท้ายมาพร้อมกับ diffuser หลัง แล้วก็ปลายท่อนะครับ งานแปลงโฉมก็ต้องอาศัย ทีมช่างที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็มีทีมเวิร์กในการที่จะติดตั้งงานนะครับเดี๋ยวเรา pan ดูให้ดูรอบคันทีหนึ่งว่า หลังจากแปลงโฉมไปแล้วอ่ะ มันสวยไหมนะครับ จากรถเดิมๆของลูกค้าที่เป็นปี 2011 2012 นะครับเป็นโฉมเก่าพอเปลี่ยนมาเป็นโฉมใหม่ มันทำให้รถดูมีมูลค่ามากขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ เพื่อนๆถ้าไปซื้อตัว facelift แล้วเนี่ยราคา ก็จะโดดขึ้นไปอีกประมาณ น่าจะ 4-5 แสนเลยเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อตัวปีเก่ามาแปลงโฉมแบบเนี้ยนะครับ จะได้ราคาที่ถูกกว่า แล้วก็ชุดอัปเกรดแบบเนี้ยนะครับ ไม่เกินต้องบอกว่าประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองที่เราทำให้กับลูกค้าอยู่นะครับ เป็นงบประมาณที่ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็เข้าถึงง่ายสำหรับคนใช้รถยุโรปอยู่แล้ว จริงๆก็ไม่ได้มีแต่รุ่นนี้ที่สามารถที่จะ facelift ได้ก็มีหลากหลายรุ่นทั้งเบนซ์แล้วก็ BM นะครับเพื่อนๆ แต่คันนี้ทำออกมาอันนี้คือกระบวนการทำงานคือ fitting แล้วก็ทำสีเรามี shop ทำสีนะครับ มีห้องทำสี เราทำสีเสร็จก็ประกอบติดตั้ง test ระบบไฟหน้าไฟท้ายกับลูกค้านะครับ งบคันนี้อยู่ประมาณแสนกว่าบาท ถ้าเพื่อนๆสนใจแสนเท่าไหร่ก็ทักมาคุยกัน ทักมาสอบถามกัน เรามีราคาพิเศษให้เป็นช่วงโปรโมชั่นไตรมาสแรกของปี 2567 นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าคันนี้นะครับ ที่ไว้วางใจพวกเราแต่งรถเชียงรายให้ทำการ facelift แปลงโฉมตัว E-Coupe W207 เป็นตัวใหม่ให้นะครับ แล้วงานก็ออกมาค่อนข้างสวย ลูกค้าก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ สีดำนี่เงาวิบวับวิบวับเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นผลงานของพวกเราที่พวกเราตั้งใจทำแล้วก็เพื่อนๆชาวเชียงรายนะครับ ถ้าอยากจะแปลงโฉม W207 Benz E-Coupe รุ่นนี้ หรือตัวที่ไม่ใช่ E-Coupe นะครับ ตัวที่ไม่ใช่ Coupe ก็สามารถที่จะแปลงโฉมได้เช่นเดียวกัน สามารถทักมาปรึกษาพวกเราได้นะครับ สอบถามพวกเราได้ ข้อมูลเชิงเทคนิคต่างๆ ข้อมูลรายละเอียดชิ้นงานต่างๆนะครับ ระบบไฟหน้าไฟท้าย จุดไหนที่ท่านมีกังวลถามให้หมด ถามให้เยอะนะครับ เหมือนกับลูกค้าคันนี้ที่ท่านก็ไว้วางใจแล้วก็ถามพวกเราค่อนข้างละเอียดก่อนที่จะติดตั้งงานให้กับลูกค้า แล้วงานก็ออกมาค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่เชียงรายไม่จำเป็นต้องไปถึงกรุงเทพพวกเราสามารถที่จะ รับ support แล้วก็ให้บริการลูกค้าได้ ก็ขอจบการรีวิว Benz E-Coupe ปี 2012 รหัส W207 แปลงโฉม facelift เป็นปี 2015 บวกๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้สวัสดีครับ